สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ถ้าหากเราพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ราคาไม่ตกตอนขายต่อมือสองเราก็คงจะคิดถึง Honda Wave เป็นอันดับแรกๆ ไม่ว่าจะเป็น Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ หรือแม้กระทั่ง Wave เก่าๆ อย่างพวก Wave ร้อย ซึ่งก็ไม่แปลกเลยครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถตลาดยอดนิยม ใครๆก็ขี่ ใครๆก็ซื้อกัน และแน่นอนครับว่ามีหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้อยากเลือกซื้อ Honda Wave แต่ก็อยากจะเลือกซื้อรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งที่ตอนขายต่อราคาไม่ตกเหมือนกับ Wave แน่นอนครับว่าคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ราคาไม่ตกที่ไม่ใช่ Honda Wave โดยคันแรกขอจากค่าย Honda ก่อนเลยครับ และนี่คือ Honda Dream หนึ่งสองห้า หนึ่งในตำนานความฝันผู้ยิ่งใหญ่จากทางค่าย Honda ที่เรียกได้ว่ากวาดกระแสนิยมตั้งแต่ช่วงยุคก่อนจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่ง Dream รุ่นสุดท้ายที่เราอาจจะได้พบเห็นในท้องตลาดนะครับ ก็น่าจะเป็น Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ที่มีหน้าตาเหมือน Super Cub หนึ่งร้อยสิบ ไอ นั่นแหละ โดยระยะเวลาผ่านไปก็น่าจะเป็น สิบ ปีละมั้งสำหรับรุ่นนั้น แต่กับ Honda Dream หนึ่งสองห้า ที่ผมพูดถึงในคลิปนี้นะครับ บวกไปอีก สิบ ปีครับ เพราะว่าการเปิดตัวครั้งแรกนั้นน่าจะช่วงปี สองพันสาม โดยถ้านับถึงวันนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยก็มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีไปแล้ว โดยราคาวางจำหน่ายช่วงเปิดตัวนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาท เท่าที่จำความได้นะครับ ส่วนในยุคปีนี้นะครับ หากเรามาดูราคามือสองของ Dream หนึ่งสองห้า คันนี้ก็จะร้องว่าโอ้ my god เลยนะครับ เพราะ Dream หนึ่งสองห้า ที่สภาพพร้อมใช้งานสภาพดีๆหน่อยเนี่ยราคาเนี่ยมีแตะ สามหมื่น บาทนะปัจจุบันนี้ ส่วนที่เป็นสภาพแบบปกติทั่วไปก็มี สองหมื่น ขึ้นไปครับ และถ้าเป็นสภาพแย่ๆหน่อยต้องเก็บเยอะหรือว่าวิ่งมาเยอะสภาพแบบเยินๆเนี่ยราคาก็อาจจะสูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่ดี อันนี้ผมพูดถึง Dream หนึ่งสองห้า นะครับ คือมันจะมี Dream ร้อยด้วยที่หน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าราคาต่ำกว่า ซึ่งถ้าเทียบกัน Dream หนึ่งสองห้า จะมีราคาสูงกว่าพอสมควร อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ กับรถที่ไม่ได้เป็นกระแสนิยมขนาดนั้นในช่วงยุคนี้แต่ราคาเนี่ยยังถือว่าค้างฟ้า ถ้าเทียบกับ Wave หนึ่งสองห้า ในช่วงปีเดียวกัน ผมว่าราคามือสองแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ คันต่อมาขอจากค่าย Honda อีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ และนี่คือ Honda พี ซี เอ็กซ์ ซึ่งผมไม่ระบุนะครับว่าเป็น พี ซี เอ็กซ์ ตัวไหน ซี ซี เท่าไหร่ และปีไหน เพราะว่าราคานั้นถือว่าไม่ตกเลยสักรุ่นครับ ตั้งแต่ pcx หนึ่งสองห้า จนกระทั่ง pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ต้องบอกเลยว่าไม่เคยเห็นราคาตกเลย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวรถมีความนิยมสูง หลายๆคนให้ความสนใจและกำลังมองหามันอยู่ ดังนั้นราคาที่เขาขายกันเนี่ยมันก็เลยสูงตามความต้องการนั่นเอง แม้ว่าตัวรถจะมีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าราคานั้นยังอยู่ที่เดิมยังไงอย่างนั้น เริ่มจากราคามือสองของ pcx หนึ่ง สองห้า ที่เปิดตัวตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ ขึ้นมาระยะปีเนี่ยก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว กับราคามือสองณวันนี้นะครับ เริ่มจากประมาณ สองหมื่น ปลายๆจนถึง สามหมื่น ต้นๆเลยทีเดียว ซึ่งราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถนะครับ บางคันอาจจะยำยำช้างน้อยไปหน่อย บางคันอาจจะรักษาดีดูแลดี ดังนั้นเรทราคามันอาจจะกว้างนิดนึง แต่ที่แน่นอนเลยก็คือว่าระยะเวลาผ่านไป สิบ กว่าปี แต่ราคานั้นถือว่าลดลงมาน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับความนิยมนะครับ เพราะว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า เองก็ไม่ใช่รถที่นิยมอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในโฉมหลังๆ ส่วนถ้าเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมแรกล่ะ ที่มีหน้าตาเหมือนกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า แต่ว่ามีเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า ซึ่งแน่นอนว่าราคาเองก็จะสูงกว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ครับ กับราคามือสองที่เห็นได้ตั้งแต่ สองหมื่น ปลายๆจนถึง สามหมื่น กลางๆเลยทีเดียวและถ้าหากขยับขึ้นมาอีกโฉมหนึ่งนะครับ เป็นโฉมที่ใหม่กว่าอย่างโฉมเตารีด หรือว่าโฉมปี สองพันสิบสี่ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เป็นรุ่นนิยม รุ่นฮิต รุ่นราคาปั่นกันในช่วงเวลานั้น เอาเป็นว่าเป็นรุ่นที่เด็กแว้นเริ่มมาเล่นกันแล้วนั่นแหละ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะ โดยสภาพแย่ๆเลยนะครับ เป็นปีลึกสุดก็ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เราอาจจะเห็นได้ตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น อะไรประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นสภาพที่ดีขึ้นมานะครับ แล้วก็ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย มีตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน จนถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่ารถอายุประมาณเกือบเกือบสิบ ปี หรือว่า สิบ ปี ราคามือสองอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ผมถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับและถ้าหากเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ราคาถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ แต่เราจะเห็นได้ตั้งแต่ราคา สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะครับ กับสภาพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จนถึง ห้าหมื่น บาท และมีอยู่ที่ หกหมื่น บาทด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปีรถสภาพรถเหมือนเดิมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าปีใหม่กว่า ราคาก็จะสูงกว่านั่นแหละ และสุดท้ายนะครับเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ที่เปิดตัวให้เราเห็นตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตัวรถนั้นก็มีราคาที่หลากหลายนะครับ เริ่มจาก หกหมื่น กลางๆ จนไปถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมนะครับ แต่ว่ากระแสเองก็อาจจะไม่ได้แรงมาก เพราะว่าช่วงที่เปิดตัวเนี่ย บิ๊กสกูตเตอร์ที่ใหญ่กว่าก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเหมือนโดนแย่งยอดยังไงอย่างนั้น แต่มันก็ยังขายได้อยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่าก็มีคนที่ต้องการความประหยัด แล้วก็ต้องการความหรูหราไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นถือว่าตอบโจทย์มากๆ โดยในลานประมูลนะครับ ราคาเองเนี่ยก็ถือว่าสูงนะ จากที่ผมเห็นนะครับ ไปยืนดูไปยืนเฝ้ากันบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นตั้งแต่ราคาจบประมาณแบบ ห้าหมื่น ไปปลาย หกหมื่น ต้นๆ หรือที่เห็นสูงสุดเลยเนี่ยก็มี เจ็ดหมื่น กว่าบาท ซึ่งราคานั้นถือว่าค่อนข้างเข้มข้นกันทุกวงการเลยทีเดียวสำหรับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ คันต่อมาขอแวบมาที่ค่าย yamaha ซะหน่อยครับ และนี่คือ Yamaha Grand Filano หนึ่งสองห้า ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ากับ Grand Filano เนี่ยผมขอเริ่มตั้งแต่โฉม หนึ่งสองห้า ตัวแรกจนกระทั่งเป็น Grand Filano Hybrid รวมไปถึง Grand Filano Hybrid Connected เลยนะครับ เอาเป็นว่าทั้ง สาม โฉมนั้นราคาแทบจะไม่ตกเลยโดยเริ่มจาก Grand Filano หนึ่งสองห้า นะครับที่เป็นโฉมแรก ซึ่งก็เป็นโฉมที่ผมเคยได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่ผมชอบมาก เป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งเลย แต่ด้วยความนิยมนะครับต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย Grand Filano หนึ่งสองห้า ยังไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้น คือผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ซื้อที่อยากจะได้เวสป้าแต่งบไม่ถึง หรือว่าอาจจะอยากได้รถทรงน่ารักที่มาจากค่ายตลาด อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าในยุคนั้นเองเนี่ยคนที่ขับขี่ Grand Filano หนึ่งสองห้า ยังไม่ได้นิยมแต่งซิ่งกันนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะ ช่วงนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการแต่งแบบ touring ใส่ชิวสูงๆติด rack ท้ายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งก็เป็นรถที่กลุ่มผู้ใหญ่ค่อนข้างนิยมกัน ซึ่งราคามือสองณวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงเวอร์เท่าไหร่นะครับ ผมเนี่ยเคยขายไปด้วยราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆ เมื่อหลายปีก่อนนะ แต่ว่าราคาณวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับราคาที่ผมขายไปนั่นแหละ เพราะว่าวันนั้นผมขายถูกมากๆจากที่เห็นเลยในท้องตลาดวันนี้นะครับกับ Grand Filano หนึ่งสองห้า โฉมแรกนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น กลางๆ จนถึง สามหมื่น ต้นๆนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ปีรถนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรถแล้วก็ราคาช่วงที่เปิดตัว เพราะว่าช่วงที่วางขายเนี่ยผมจำได้ว่าผมซื้อมาประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาทอะแล้วลองคิดดูดิว่าวันนี้ขายกัน สามหมื่น เท่ากับว่าราคาเนี่ยยังลงไปไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละสำหรับผู้ขายนะครับ ก็อาจจะออกยากซะหน่อยกับ Grand Filano หนึ่งสองห้า โฉมแรกนะครับ ด้วยความที่ตัวรถนั้นมันก็ไม่ได้หล่อเท่เท่ากับโฉมถัดมา ซึ่งเราจะเรียกมันว่า Grand Filano หนึ่งสองห้า Hybrid นั่นเองโดยรุ่นไฮบริดนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าระบบไฮบริดของมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ จะเรียกว่าเป็นไฮบริดที่ทำมาให้มันชื่อว่าไฮบริดก็ได้ละมั้ง แต่จุดเด่นจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นที่หน้าตาที่ดูน่ารักขึ้นนะครับ ดูมีความมนมีความกลมมากขึ้น และโฉมนี้แหละครับที่เป็นโฉมสร้างชื่อทำให้วัยรุ่นหลายๆคนเริ่มมาเล่นกัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงที่เปิดตัวมาแรกๆนั้นสำหรับ Grand Filano หนึ่งสองห้า Hybrid ไม่ได้รับความนิยมอะไรขนาดนั้นนะครับก็อยู่แบบทรงๆรุ่นก่อนหน้านี้นั่นแหละ คือเป็นกลุ่มแบบผู้ใช้งานทั่วไปหรือว่าเป็นคนออกทริปเดินทางแต่ง touring เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงปลายๆยุคเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเป็นสีสันที่สวยงามมากขึ้น ทำให้เตะตาสายหมอบสายแว้นทั้งหลายนะครับ ก็จับมาจัดทรงลงล้อกันนะครับ ทำสีล้อ powder coat สวยๆ ใส่โช้ค Öhlins ใส่โช้ค Showa กัน เอามาหมอบเอามาซิ่งกัน แล้วก็เลยเป็นแก๊งแม่บ้านซิ่งตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผลประกอบการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนราคามันปั่นทะลุลิบลิ่วนะ จากเดิมเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆ จนถึง ห้าหมื่น ปลายๆนะครับ กลายเป็นว่าราคาหน้าร้านช่วงนั้นก็กระโดดขึ้นไปสูงมากครับ คือเห็นตั้งแต่ เจ็ด หมื่น บาทจนถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว ถามว่ามีคนซื้อไหมก็มีนะ ซึ่งนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของแม่บ้านซิ่งที่ทำให้วันนี้นั้นทาง Honda จึงได้ส่ง Giorno Plus มาขัดแข้งขัดขา ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าสำหรับ Grand Filano Hybrid หนึ่งสองห้า ราคามือสองณวันนี้เนี่ยมันก็ต้องสูงกว่า Grand Filano หนึ่งสองห้า ที่เปิดตัวออกมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายด้วยนะ เพราะว่าผมเคยเจอถูกสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับ แต่ว่าก็นานมาแล้วล่ะ เพราะถ้าหากเราไป search หาราคากันณวันนี้เราจะเห็นราคาอยู่ตั้งแต่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทจนถึง สี่หมื่น กว่าบาทเลยทีเดียว ซึ่งในลานประมูลเนี่ยสำหรับโฉมนี้ก็ถือว่าราคาสูงนะครับ ผมไม่เคยเจอจบต่ำกว่า สามหมื่น บาทเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ราคาค่อนข้างแข็ง ถ้าหากเทียบกับราคาเปิดตัวของรุ่นนี้นะครับ สุดท้ายนะครับเป็น Grand Filano หนึ่งสองห้า Hybrid Connected นะครับเป็นรุ่นล่าสุดที่มีการปรับโฉมหน้าตาให้ดูหรูหรามากขึ้นมีการใส่ระบบไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ และหน้าปัดเรือนไมล์เองก็เป็นแบบ Full Digital เรียกได้ว่าหล่อเท่สวยงามเกินห้ามใจ เอาเป็นว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าสูงนะ จากช่วงที่เปิดตัวเองนะครับ ราคามือหนึ่งเองก็ตึงกว่าเดิมใช้ได้ คือเปิดมาสูงกว่าเดิมเยอะอะทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็หันหน้าหนีนะครับ ซึ่งกับโฉม Connected นะครับ ผมเห็นได้ไม่เยอะนะ กับท้องถนนเมืองไทยนะวันนี้ แต่ถามว่ามีไหมก็มีครับแต่ถ้าเทียบกับโฉมก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวไฮบริดเฉยๆเนี่ย โฉมนั้นจะได้รับความนิยมมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าราคาดีด้วยแล้วก็กระแสนิยมช่วงนั้นแรงด้วยนะครับ กับณวันนี้เนี่ยเจ้า Hybrid Connected มันมีคู่แข่งเยอะไง นึกภาพออกปะ คือมี Giorno มี Tuscany มีหลายค่ายอ่ะ เออ เอาง่ายๆว่าไอ้รถทรงนี้เนี่ยใครๆก็ทำมาความนิยมมันเลยอาจจะไม่ได้เยอะมาก จึงทำให้ตัวรถมือสองนั้นไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ จากที่ผมเห็นไม่กี่คันนะครับ สัก สามสี่ คันเนี่ย ราคามือสองที่เห็นก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆ จนถึง ห้าหมื่น ปลายๆ อาจจะมีบางคันที่ หกหมื่น กว่าบาทด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าราคามือสองนั้นเกือบจะเท่ามือหนึ่ง แต่แน่นอนว่ารถมันใหม่นะครับ ดังนั้นราคาขายมือสองจะแข็งแบบนี้มันก็ไม่แปลกเลยครับ และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอเป็นรถมอเตอร์ไซค์จากค่าย Suzuki กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเขาจะน้อยใจว่าเราไม่พูดถึงเขาเลย และนี่คือ Suzuki Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ ซึ่งผมขอนับทุกโฉมเลยก็แล้วกันนะ สำหรับ Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ คันนี้ ตั้งแต่โฉมก่อนหน้านี้ สมัยที่ไทซูทำตลาดอยู่ หรือจะเป็นโฉม Next Edition Ultimate Edition ที่เป็นผู้บริหารใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้รุ่นใหม่ๆเนี่ยราคามือหนึ่งมันแพงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ยก็น่าตกใจที่ตอนมือหนึ่งมันก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะ สามหมื่น ไปปลายๆ สี่หมื่น ต้นๆ แต่กลับกันตอนขายมือสองเนี่ยผมก็เห็นราคาอยู่กันที่ ส สองหมื่น กลางๆ จนถึง สองหมื่น ปลายๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าราคาหายไปไม่ถึงครึ่งนะครับสำหรับ Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ อาจจะเป็นด้วยความนิยมนะครับที่สำหรับสาวกซูยังนิยมกันอยู่ ลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าหากคุณเป็นสาวกซูเต็มระบบ มีรถซูจอดอยู่เต็มบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จาก suzuki หรือบิ๊กไบค์จาก suzuki และถ้าหากคุณต้องการรถมอเตอร์ไซค์ใช้งานสักคันหนึ่งที่เป็นรถทรงโมเปดแบบนี้ก็คงจะต้องเป็นเจ้า Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ เท่านั้น มันก็เลยทำให้เจ้า Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ อาจจะเป็นหนึ่งในรถที่ตลาดต้องการสำหรับคนรักซู ซึ่งราคาขายมือสองนะครับ อันนี้ต้องดูหลายๆที่นะ ถ้าหากเป็นคนบ้านๆขายกันเองเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สูงเวอร์อะไรนะ แต่ก็ยังสูงกว่า สองหมื่น บาทสำหรับรถที่ไม่ได้ใหม่มาก ตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะครับ และถ้าหากว่าเป็นราคาบิวขายจากทางร้านนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยไปดูอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่เอารถประมูลมาบิวเอามาทำใหม่ให้ดูสวยสดงดงามนะครับ เอาเป็นว่าจับพ่นสีทำสีทุกชิ้นประมาณนั้นนะ ซึ่งราคาร้านขายเนี่ยก็ถือว่าเข้มเอาเรื่อง เอาเป็นว่ามีไม่กี่ร้านหรอกลองไปหาดูกันได้นะครับ ราคาเนี่ยบอกเลยว่าจะอยู่ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นล้อแม็ก ส่วนถ้าเป็นล้อซี่ลวดหรือว่าเป็นตัวดัมเบรกเนี่ยก็ยังมี สองหมื่น ต้นๆนะครับ หรือบางทีอาจจะมีหมื่นปลายๆ แต่กับแบรนด์รองแบบนี้นะครับที่ไม่ได้รับความนิยมอะไรมากแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของปีรถที่มันไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับ แถมราคามือหนึ่งเองก็ถือว่าตอนนั้นไม่ได้สูงเลย ผมคิดว่าราคานี้เนี่ยถือว่าตึงใช้ได้นะ ส่วนถ้าเป็นโฉมใหม่ๆนะครับ อย่างพวก Next Edition ขึ้นมาแล้วนะครับ Ultimate Edition เนี่ย เราอาจจะหามือสองได้ยากซะหน่อยนะในท้องตลาด แต่เท่าที่เคยเห็นอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะต้องมีประมาณ สามหมื่น ขึ้นมานะครับคือเป็นราคาที่ถือว่าสูงแหละสำหรับคนที่จะเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์มือสอง เพราะว่าถ้าหากเรามาเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีราคาเท่าๆกับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ในช่วงปีที่ใกล้เคียงกัน และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ซึ่งก็ยังมีภาคต่อยังมีคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับหัวข้อนี้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้นะครับตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
With a heart of gold, and I'ma put a diamond in it. Ring, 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 love calling me. Ring like the camera is free. Oh, she calling me. Ring, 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 love calling me. Hang on, babe, I'm gonna pick you up. You stay down for me. Eyes closed, arms out, flying.